They call me a god. They call me a god.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Baby Biker นะครับ แล้วก็หลังจากที่หลายๆคนถามผมมานานมากว่าเอ้ย ADV 150 ไปไหน ADV 150 ไปไหนยังอยู่นะครับ แต่แค่ว่าไม่ค่อยได้ขับนะครับปลดยศไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรถ แม่บ้านไปแล้ว แต่ล่าสุดก็มีไปออกทริปที่จังหวัดน่านมานะครับ เพราะว่าอยากทดสอบยางใหม่ด้วยที่ผมใช้นะครับ ยางตัวนี้นะนี่เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวขึ้น insert ให้นะครับ แล้วก็ นะครับสำหรับเจ้านี่นะก็จอดมาประมาณหูน่าจะสักพักเลยหลายๆคนเห็นแต่ผมขับ ADV 350 เห็นแต่ขับ 500X ใช่ไหมก็คันนี้ก็จอดไม่ค่อยได้ขับเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง เล่าเรื่องราวของตัวยางเส้นนี้คู่นี้นะครับ ว่าผมเนี่ยใช้เดินทางไป1ทริป2ทริป2ทริปนะครับประมาณ 2,000 กิโลนะครับแล้วก็มาดูว่าเจ้าเนื้อยางเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากที่ผมได้มาผมก็ยังไม่ได้บอกใครว่าผมเปลี่ยนยางแล้วลองใช้ลองเอาไปลุยดูลองวิ่งทางดำดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทั้งลายยางแล้วก็ ตัวเนื้อยางนะครับ แล้วก็หน้าของยางเนี่ยคือแบบผมชอบตรงที่แบบว่าเวลาเข้าโค้งแม่งโคตรสะเดาเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับไป
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will
เรามาพูดถึงลายยางกันก่อนนะครับ ตัวนี้ลายยางนะครับเป็นลายยางเขาเรียกว่า B Connect นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เขาออกแบบมาจากอิตาลี ซึ่งจริงๆแบรนด์ EUROGRIP เนี่ยครับเป็นแบรนด์ของอิตาลีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าผลิตที่อินเดียนะครับ เป็นโรงงานชื่ออะไรสักอย่างผมขึ้นให้ด้านล่างผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็น แบรนด์ของอิตาลีในยุโรปเนี่ยเขาก็ใช้กันลายแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันตอบโจทย์ตรงไหนสำหรับผมนะ ถ้าให้มองแบบหลักๆ เลยผมเป็นทั้งสายลุยเดินทางไกลนะครับ วิ่ง free run ไกลๆ ไม่ว่าจะยางแบบไหนผมใช้ละยางมาแบบหลายประเภทมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางทางดำ ยางลุยยาง ออฟโรด 100% อย่างเงี้ยผมก็ลองใช้มาหมดแหละนะครับ ส่วนตัวเนี้ยสำหรับเจ้า 150 เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ตรงไหนหรือว่าหน้ายางนะครับ เนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับ นี่เห็นปะ ซึ่งเวลาเราเข้าโค้งมันรับโค้งได้ดีมากเลยนะครับ เวลาเลี้ยวหรือโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยวิ่งในเมืองเนื้อยางนุ่มนะครับ นี่ใช้มา 2,000 โลนะครับ เนื้อยางยังนิ่มอยู่เลยนะครับ มาถึงตัวเนื้อยางนะครับ เนื้อยางเนี่ยตัวนี้นุ่มแล้วก็นิ่มนะครับ หน้าสัมผัสยางอ่ะมันแรงสะเทือนขึ้นไปไม่ถึงมือนะครับ ด้วยช่วงล่างของ ADV อ่ะด้วยดั้งเดิมมันอ่ะดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอแบบ เรามาใส่ยางแบบอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบลดอาการเหนื่อยเวลาขับด้วยนะครับ ตัวยางนะครับลายยางเขาเรียกว่าลาย B Connect นะครับ ผลิต เป็นดีไซน์เดียวกับของตัวยุโรปที่มีจำหน่ายที่ ยุโรปที่อิตาลีสเปนนะครับที่ไทยนะครับแต่ว่าโรงงานผลิตอ่ะของไทยเนี่ยจะอยู่ที่อินเดียครับผมจะอยู่ที่อินเดียนะครับ นี่ B Connect EUROGRIP นะครับยางนะครับยางเป็นยาง compound เดียวนะครับแล้วก็ มี rim guard ด้วย rim guard เนี่ยครับถ้าสังเกตเห็นไหม rim guard นี่คือมันอารมณ์เหมือนแบบว่าตัวขอบยางเนี่ยครับมันจะกว้างขึ้นหน้ามันจะกว้างขึ้นเวลาเราเทโค้งอะครับ เวลาเราเทโค้งเราสามารถพลิกรถได้ง่ายขึ้นสมมุติว่าเราเทไปอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะความเร็วมันอาจจะไม่ได้เทเหมือนพวกบิ๊กไบค์ตัวพันหรือ 600-700 ขึ้นไปครับแต่ว่าเวลาเราเทโค้งอ่ะด้วยความที่ความเร็วอ่ะ100 กว่าร้อยอ่ะ100มันก็ถือว่าเร็วนะสมมติเราพลิกรถได้เร็วเจอโค้งแบบกระชั้นชิดเราก็สามารถ เข้าโค้งได้เร็วเรามั่นใจกว่าเพราะว่า ด้วยความที่หน้ายางมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันเหมาะกับการเข้าโค้งมากถ้าถามถึงเรื่องลุยใช่ไหมวันนั้นผมไปขึ้น ห้วยหมีที่น่านนะครับก็เป็นทาง ดินเลยเป็นทางออฟโรดเลยนะครับผมว่าก็ ขึ้นได้สบายนะตอบโจทย์อยู่ตรงที่แบบ มันก็ลุยได้อะแต่ว่าตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าถามว่าไปลุยโคลนอะไรเงี้ยมันอาจจะสู้พวกยาง50-50 ไม่ได้นะครับ50 ก็คือ on road off road เงี้ยอย่างละ50แต่ว่าถ้าเอาไปวิ่งทางดำเนี่ยผมให้ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะ 100% เลยคืออยู่นะครับแล้วยิ่งเวลาวิ่งอากาศร้อนนะเข้าโค้งยิ่งหนึบนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูล้อหลังกันดีกว่าว่ามันกว้างกว่าไหมไป
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
มาพูดถึงด้านหลังกันนะครับ ตัวยางเนี่ยด้านหลังของ ADV 150 จะอยู่ที่ 130/70/13 ซึ่งเป็นยางตรงรุ่นของ ADV เลยนะครับไม่ได้แบบว่าแปลงมาใส่หรือแก้มเตี้ยกว่าหรืออะไรนะครับ แต่ตัวนี้มันจะพอดีกับของเดิมแล้วหน้ายางเนี่ยมันจะกว้างมากนะครับ ซึ่งรับกับการแบบเข้าโค้งเราเดินทางไกลอะไรเงี้ยมันเหมาะนะอย่างผมแบบ ขึ้นไปภาคเหนือบ่อยๆใช่ไหม ขึ้นไปภาคเหนือไปเที่ยวอะไรเงี้ยเวลาเข้าโค้งแม่ฮ่องสอนเงี้ยครับอย่างเงี้ยเข้าสนุกแล้วเวลาเราเบรกอะไรเงี้ยมันก็มั่นใจเวลาแบบเราเข้าโค้งอ่ะสมมุติเราเข้าโค้งไปแล้วเจอแบบทางข้างหน้าเป็นดินนะครับเราสามารถมั่นใจในการเบรกได้มากกว่าเพราะหน้ายางมันเต็มกว่าเวลาเข้าโค้งนะครับซึ่งหน้ายางเนี่ยมันรองรับกับการเข้าโค้งที่แบบ กระทันหันนะเพราะว่ามันสามารถพลิกรถได้เร็วเลยแบบตวัดอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าถามว่ามันจะใช้ได้นานไหมผมว่านะอย่างต่ำๆน่าจะมี 20,000 โลคิดว่านะแต่ตอนนี้ผมวิ่งมาประมาณน่าจะประมาณ 2,000 โลนะครับเพราะว่า2ทริปทริปละพันกว่าๆประมาณ 2,000 กว่าเนี่ยแหละครับแล้วก็บวกแบบว่าขี่มาทำงานบ้างบางวัน นะครับมันก็ ถามว่ามันตอบโจทย์ของคนใช้งานแบบไหนบ้างนะครับถ้าถามว่าใช้งานแบบไหนบ้างผมว่ามันก็ ขับไปทำงานนะครับขับในเมืองนะครับแล้วก็ขับไปเที่ยว หรือว่าจะเป็นพี่ๆไรเดอร์ที่ใช้กันนะครับก็ตัวนี้ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ในการแบบ มันสบายอะ่ะแล้วก็ไม่ได้กระด้างพอแบบยางบางแบรนด์อย่างเงี้ยครับพอใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งยางกระด้างมันก็ไม่จับพื้นแล้วแต่อย่างเงี้ยผมว่า ผมใช้แล้วผมก็จอดใช้แล้วก็จอดด้วยใช่ป่ะนี่เนื้อยางก็ยังนิ่มอยู่นะครับเพราะว่าอย่างผมมี ADV มีอะไรอีก2คันมีรถอีก2คันเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสลับกันใช้ได้เราก็ไม่ได้จอดตลอดเนื้อยางมันก็นิ่มนะครับ มีเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับที่อยากแนะนำเวลาแบบเราจอดรถนานๆเราทำยังไงยางเราถึงไม่ตายยางถึงไม่แข็งยางถึงไม่ลื่นนะครับก็เดี๋ยวอันเนี้ยผมทำให้ดูอีกทีนึงแต่ว่ามาพูดถึงเวลาตอนเจอน้ำวันที่ผมไปน่านนะครับวันนั้นเจอฝน ตกหนักด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างเจอทางอะเส้นไปน่านก็จะรู้อยู่นะครับเส้นอุตรดิตถ์นะว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับก็บางที่มันก็มีแอ่งมีอะไรรถเราเล็กเราก็ต้องวิ่งซ้ายอย่างเงี้ยเราก็ต้องวิ่งแบบลงแอ่งน้ำลงอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมว่ามันก็ ลุยน้ำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับรีดน้ำได้ดีซึ่งปกติอะถ้ายางไม่ work ไม่โอเคอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบพอเจอแอ่งน้ำหรืออะไรอาจจะมีแบบใจหวิวๆแต่อันนี้คือลงได้มั่นใจเพราะว่ามันลงไปฟึบลงไปเต็มที่เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับยาง EUROGRIP นะครับสำหรับถามว่าหลายๆคนถามมาในคอมเมนต์ตอนที่ผมลงอัลบั้มภาพใช่ไหมว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับลองเข้าไปที่เพจเขานะครับด้านล่างเลย EUROGRIP Thailand นะครับแล้วก็ลองหาข้อมูลลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ต่างประเทศเขาก็ใช้กันด้วยแบรนด์นี้อาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่าลองใช้แล้วจะติดใจอ่ะเดี๋ยวผมพาไปลองดูว่าสมมุติเราจอดรถนานๆเรามีเทคนิคแก้ยางตายยังไงนะครับง่ายๆคิดว่าหลายคนก็ทำอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรโอเคไป
วิธีที่ผมใช้นะครับเวลาจอดรถนานๆนะครับเวลาเราจะเอารถไปออกทริปเนี่ยสมมุติว่าเอาคันนี้ไปออกทริปนะครับนี่เราก็จะขับประมาณนี้นะครับ นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้หน้ายางมันได้ทำงานเต็มที่นะครับให้มันล้างหน้ายางไปก่อนนะครับแล้ว เราจะขับได้มั่นใจขึ้นนะครับยางจะหนึบขึ้นนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมได้แนะนำเจ้ายาง EUROGRIP นะครับ B-Connect นะครับตัวนี้ลาย B-Connect นะในไทยน่าจะมีลายเดียวนะครับตอนนี้สำหรับแบรนด์ EUROGRIP ก็ลองไปหาใส่ได้นะครับแล้วก็มีเทคนิคเมื่อกี้ที่ผมฝากไปว่าวิธีที่แบบเราจอดรถนานๆเราควรทำยังไงรักษาสภาพยางนะครับเพราะว่าอย่างรถบิ๊กไบค์เนี่ยมันจะไม่มีขาตั้งคู่ใช่ไหมเพราะเรายังไม่ได้ใส่เราก็จอดเราก็เอียงขาตั้งไว้ยางเมื่อกดทับอยู่ที่เดิมน้ำหนักก็กดทับอยู่ที่เดิมนะครับก็ทำให้หน้ายางที่เหลือนะครับมันสามารถตายได้นะครับตายในที่นี้หมายถึงว่ามันจะ แห้งแล้วก็แข็งนะครับเวลาเราไปเข้าโค้งมันจะฟึดนะครับมันจะถลายมันมีอาการถลายบ้างเวลาเราขับเร็วๆนะครับก็เทคนิคนี้สามารถเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับบางคนนะอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะครับแต่บางคนอาจจะใช้แบบอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะหุ้มไว้ ห่อไว้แต่ว่าอย่างของผมสะดวกที่จะทำแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็สลับใช้รถเอานะครับมาทำงาน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรสงสัยคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมตอบให้ด้านล่างนะครับตอบให้ผมตอบคอมเมนต์ตลอดเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ